เดี๋ยวจะจัดการเลยเนาะเอานั่งลง
ได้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 
เอาเต้นหน่อย แมงมุมลายตัวนั้น เนี่ยน้อยเอเทเลอร์เนี่ยน้อยเอเทเลอร์ไหนไหน โอ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะเยอะ เนี่ยน้อย เอาเต้น เต้นไหมคะ แมวน้อยมากินบ่ มากินเสร็จเลยปะ มันบอกทิพย์เสร็จเลยเอสนี่บอก เอสนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  แล้วจะพูดนั่งเน้นน้อยนะเน้นน้อยเอสเลยสาธุก่อนลูกกา โอ้ยถ้าผู้เฒ่าเดินย่อง บอกถ้าผู้เฒ่าเดินย่องบ่ลูก เอาเน้นน้อยด้วยลูกเน้นน้อย โอ้ เก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้ย ไหนลูกอ๋อ เอาเสื้ออุ้ยเน้นน้อยเอสเลยสาธุก่อน
สาธุสาธุ
เห็นมา
ไม่
เอามาเถอะ เอ๊ะแต่เหอะทำอะไรลูก อุ้ย ไม่กินมือออกเหม็น
เอามือออก
โอ้ยนอนได้หนังสือแล้วเดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานอนทับเนนน้อยแล้วนี่ อากาศสาธุแม่ลูกสาธุแม่ เอาเมื่อกี้มาโอ้ยยุงไหม ตียุงกี่พี่ท่านแท้นี่
เอานอนเอ็ดผือ
เอาลูกมันลูกสาธุเดี๋ยวเนนน้อยเลยพระเดี๋ยวเนาะ พระอยู่ไหนเนาะ
ไหนไหนไหน
นี่บอกลูกเนนน้อยนี่บอกโอ้ยเนนน้อยนี่ พระบอกลูกเอาสาธุสนกราบ กราบกราบลงกราบลงกราบลงสนิ นอนน้ำเพนะเนนบอกนอนทับเนนน้อยบอก โอ้ย ไหนลูกไหน นี่บอกนี่บอกโอ้ยเจ้าผู้เฒ่าเดินย่อง อันนี้เจ้าผู้เฒ่าเดินย่องเราเนนไม่มองเราเด็กต้องนิมนต์ ถ้าเต่าล้างตรงไหนชี้ดูลูกอ่ะ น้อยนี่ ดึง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 
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
ดึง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  ไหนลูก หนูจะทำอะไรคะ เอ็ดอีบอก เกาะอีบอก ออกกำลังกายบ่ลูก อุ้ย
แน่
เอ็ดเพลออีฮะ ได้อันนี้ถึงออกเรื่องอะไรมันมีเหมือนพ่อนี่ดิ
ไหม
ไหนลูกไหน ไหน ไหนลูก หนูจะกินมามาอีกบ่ลูก กินน้ำบอก มายายเปิดขวดได้มา ฮะ เอา ไหนเนนน้อยอยู่ไหนกราบสาธุไหมลูก สาธุ สาธุก่อนลูกสาธุก่อน โอ้ยเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ นี่ จิ้มอีแม่จิ้มอีแม่เพลงเด้ เพลงเด้เนาะเปิดเพลงสิลูกเปิดเพลงใหม่ให้คุณยายหน่อยเปลี่ยนเพลงแล้ว